ไฟ
กินมะไฟเหรอ
มันชวนผมกินด้วยพี่
โอ้ย โอ้ยมันนอกมันนอก
พี่เดี๋ยวพี่ว่าหนูบ้านนอกมาไฟใช่ไหมมีคนบ้านนอกกว่าหนู กินมะไฟไม่เป็น
ใช่
มะไฟนี่ต้องปอกเปลือกใช่ไหมคะ แล้วก็กินแล้วก็คายเม็ดทิ้งอู้นั่นเคี้ยวยันเม็ดอะ
มันหลอก
ไม่คนเขาไม่เคยกินไอ้
ขอเวลาแป๊บหนึ่งได้ไหมครับพี่
ทำไมฮะ
ท่านผู้ชมครับเวลากินมะไฟอย่าเคี้ยวเม็ดนะครับ
มันเป็นไง
ขมมากขมมาก ไม่ผมนึกว่าเหมือนมังคุด
อ๋อกินเม็ดได้อ๋ออ๋อ
มังคุดกินเม็ดได้ครับ
ไม่เขาบอกว่า
นี่เขากินแต่แอปเปิ้ล
ไม่ต้องเคี้ยวให้กลืนเลยจะไม่ได้ลดลดขมอ่ากลืน
ไอ้มะไฟเนี่ยเหรอพี่
ไม่
เลย
เอาเงินใคร
คุณน่ะไม่มีใครรู้จริงต้องถามลิงของผมลูกลิง
ลูกค้าลูกลิง
ลูกลิงสมจิตจงจอนะครับ
สมจิตจงจอ สมจิตมะไฟไม่กินเม็ดใช่ป่ะ
ไม่ไม่ฮะก็เอาเปลือกก่อน
ครับ
ทานเนื้อเข้าไปเอาเม็ดบ้วนทิ้งครับ
ครับ อ๋อไอ้นี่มันหลอกผม
ผมมา
แล้วตะขบอ่ะตะขบกินยังไง
ตะขบกินไง
ว้ายว้ายว้าย
นี่คือชำนาญเรื่องตะขบ
อะไรคือตะขบอ่ะ
นี่ต้องไม่ได้ วาย
ตะขบกินกลืนเลยทั้งเปลือกเลยครับรสชาติหวานๆนะครับเลือกกินได้ครับทานได้ครับ
เออโอ้โหอ้าวโอเค
เอาละตอนนี้เรามาสู่ช่วงประชันเงาเสียงกันครับ
โอ้นี่
วันนี้เอาใจ
ขุนพลเพลงเลย
แฟน ภาคอีสานขุนพลหมอลำเลยครับ
เดี๋ยวนอกจากมีความชำนาญโด่งดังเรื่องเพลงแล้วเนี่ย
เพลงแล้ว
มีธุรกิจอีกหลายอย่าง
จริงป่ะพี่อุ้ยเราได้ความรู้เลยดิ
จริง คนนี้แหละที่ปปสกำลังตัวอยู่
ว้าย ไปหาเขาทำไมเรา
พี่ผมถามมันมีม้าหลายตัว
ฮะ
ตัวเท่าไหร่ตัวละสามร้อยดูสิ
ทำไมถูกจัง
ถ้ากลัวดีดเอาขึ้นขันเอา